เอ่อ สิ่งสิ่งที่ สิ่งที่ อ่า เคลื่อนเคลื่อนไหวได้กระดิกได้ข้างในเนี้ยค่ะก็เป็นสังขารหมดเลย ก็โยนิโสแบบเนี้ยค่ะ
โยมฟ้ายังไม่ไม่ไม่ชัดเจนเนี่ย คือโยมฟ้าอ๋อเนี่ยโยมฟ้า โยมฟ้าใช้ความคิด ใช้ความคิดใช้สัญญาว่าอะไรสิ่งใดที่มันมันมันกระดุกกระดิกได้ยุกยิกได้กระเพื่อมได้มันไม่ใช่ใจ แต่โยมฟ้าไม่มีใจเลย ความจริงใจไม่เคยหายไปไหนมันเป็นธรรมชาติที่มัน มันกระดุกกระดิกไม่ได้ยุกยิกไม่ได้มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรใจมันต้องเป็นใจอยู่เวลาเนี่ยเวลารู้เวลาโยนิโสเนี่ยมันต้องโยนิโสรู้ออกมาจากใจรู้รู้จากใจจริงๆว่า ใจเป็นใจสังขารเป็นสังขารมันคนละประเภทโดยเด็ดขาดที่ใจเลยไม่ มันจะไม่มีว่า อ๋อ ต้องโยนิโสมานะว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับถ้าสิ่งใดเกิดดับได้ไม่ใช่ใจแต่โยมฟ้าเนี่ยเอาสัญญาเอาความคิดไปพูดว่าในใจไปพูดไปในใจว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับได้ แต่โยมฟ้าเนี่ย ไม่ได้โยนิโสแล้วก็เห็นออกมาจากใจไปพร้อมกันว่า อะไรถ้ากระดุกกระดิกในใจเนี่ยมันไม่ใช่ใจใจกระดุกกระดิกไม่ได้ แต่โยมฟ้าเนี่ยไม่เหลือใจที่ไม่กระดุกกระดิกเลยมีแต่สังขารที่กระดุกกระดิกอย่างเดียว เข้าใจไหมเนี่ยว่ามันมันมันผิดพลาด
ค่ะ หลวงตาอธิบายเมื่อสักครู่พอพอนึกออกค่ะพอนึกออกว่า ไปใช้สัญญาไปใช้สัญญาเอ่อวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แล้วมองไม่เห็นใจที่มัน เป็นที่เป็นใจอยู่แล้วค่ะ
ไม่ใช่เราไปไปมองเห็นนะ
อ่ะขอโทษ
ไม่ใช่เราไปมองเห็นใจที่ไม่มีอะไรนะคือ
ค่ะ
ธรรมชาติรู้เนี่ยมันรู้ออกมาจากจากธรรมชาติที่ไม่มีอะไรคือมันเป็นธาตุรู้ ที่มันรู้ออกมาจากความไม่มีอะไร
ค่ะ
ไอ้ที่มันรู้ความจริงอันนี้คือมันรู้ออกมาจากใจว่า ธรรมชาติเนี่ยของใจเนี่ยมันกระดุกกระดิกไม่ได้ ไอ้ที่กระดุกกระดิกได้ไม่ใช่ใจใจเนี่ยเป็นรู้ใจเนี่ยรู้เขารู้เขารู้เขารู้จักของเขารู้จักเขาเองใจอะเขารู้จักใจ ใจเท่านั้นน่ะที่รู้จักใจไม่มีอะไรรู้จักใจได้ ใจเขารู้ด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวเป็นเอโกธัมโมที่ไม่สามารถกระดุกกระดิกได้อะไรที่กระดุกกระดิกในใจได้แม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งไม่ใช่ใจ ดังนั้นน่ะความเป็นใจจะไม่เคยหายไปเลยถ้าโยนิโสมนสิการแล้วก็พร้อมกับเห็นด้วยสติปัญญาปัญญาใจอ่ะควบคู่ไปด้วยคือปัญญาของใจเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสฟุ้งซ่านเลย ยังไม่ค่อยชัดเจนถึงใจเนาะ
แต่ประโยคที่ออกจากหลวงตามันก็น้อมแล้วมันก็รู้สึก เข้าใจมากขึ้นจากก่อนหน้านี้อะค่ะ
เข้าใจมากขึ้นเฉยๆ
ค่ะ
แต่มันยังไม่ ไม่ได้รู้ออกมาจากใจไม่ถึงใจ ยังไม่รู้ออกมาจากใจ คำว่ารู้ออกมาจากใจไหนเราอธิบายที่สามท่านมาช่วย
ขอโอกาสค่ะพี่ฟ้า
รู้ออกมาจากสัญญาไม่ใช่รู้ออกมาจาก ไม่ใช่รู้ออกมาจากใจที่เป็นวิสังขาร
หลวงตาบอกว่าอันนี้มันรู้ออกมาจาก จากสัญญาที่เป็นสังขารไม่ใช่จากใจที่เป็นวิสังขารนะคะ ผู้ขออนุญาตพูดให้เห็นภาพก่อนว่ารู้จักใจมันอาการของการรู้จักใจมันเป็นยังไงเหมือนที่พระองค์หลวงตาพูดบ่อยๆก็คือ อิ่ม อิ่มมันก็รู้ ไม่ต้องถาม อันนี้พี่ฟ้า รู้เลยอันนี้ไม่ใช่พี่ฟ้า นี่ไม่ใช่พี่ฟ้านี่ไม่ใช่พี่ฟ้านั่นไม่ใช่พี่ฟ้า เอ่อพี่ฟ้าขับรถเป็น คือรู้จักใจมันเหมือนมัน มันมันรู้ไปเลยมันไม่ต้องมันไม่ต้องคิดไม่ต้องผ่านกระบวนการความคิดหรือความจำอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ต้องคอยไปส่องแล้วก็ดูว่าเฮ้ยรู้จักใจยัง อันนี้รู้จักใจปะรู้จักใจอยู่ไหมเหมือนมัน เหมือนมันรู้ไปเลยอย่างเราจะไม่มานั่งทวนว่า เนี่ยอีกนะอีกอีกอีกคือมันก็รู้ไปเลยแต่ว่าใครเรียกมันจะไม่ แบบรู้รู้ตัวหันได้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือรู้จักอาการของรู้จักใจนะคะ อ่า มัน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 อาจจะ ยากในตอนแรกๆที่จะ เชื่อไปหมดใจ กับสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นด้วยประสบการณ์ตัวเองแต่ว่า องค์หลวงตาก็พูดตลอดว่า เราต้องเชื่อสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และสอนก่อนไม่งั้นทุกวันนี้เราคงไม่มานั่งเรียนพระพุทธศาสนา ซึ่งสิ่งที่ท่านสอนคือมันมีธรรมชาติสองอย่าง คือใจ และสังขาร ที่เกิดดับได้และทั้งสองฝั่งนี้ไม่มีตรงไหนเลยที่มีตัวตนเราอยู่ ถ้าโยนิโส มุมนี้ ไว้ จริงๆแล้วการตาม การอยู่กับปัจจุบันขณะมันง่ายมากเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรเลยมันแค่ อะไรเกิดก็แค่ เห็นตามที่มันเป็น แต่ สิ่งที่มันทำให้มามามาขัดขวางการเห็นให้เป็นปัจจุบันเนี่ย เพราะว่ามันมี ความเชื่อว่ามีตัวตน คือไม่ยอมไม่ไม่โยนิโสและเชื่อว่ามันมีตัวตนเราจริงๆพอมีตัวตนเนี่ย ตัณหา อวิชชาตัณหาอุปาทานมันจะมาเป็นแพ็กเกจที่หลวงตาบอก พอมีอวิชชาคือความเชื่อมีตัวเราเนี่ยมันก็จะมีตัณหา ตัณหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยากได้อะไรบางอย่างไม่อยากได้อะไรบางอย่าง อยากเป็นอะไรบางอย่างไม่อยากเป็นอะไรบางอย่าง ซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยมันทำให้เกิดการฟุ้งซ่าน เพราะว่าถ้าเราแค่ตามจริงๆมันเหมือนจะจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากอะไรเกิดก็แค่ตามรู้ไม่ต้องไปทำอะไรเลยมันง่ายกว่าทำอีกอะไรเงี้ยแต่เพราะมัน มันมีตัณหากับอะไรบางอย่างอย่างนั่งๆอยู่เอ๊ะหิวข้าวแล้วเอาไงดีวะกินอะไรดีเอ๊ะแล้วคนที่บ้านจะเป็นยังไงเอ๊ะแล้วคืนนี้จะหนาวไหมคือทั้งหมดมันเป็นไปเพื่อ เพราะมีตัณหา ซึ่งก็มาจากความเชื่อที่ผิดๆที่ว่ามีตัวตนเราจริงๆจังๆถาวรตลอดกาล ทีเนี้ยพอโยนิโสไว้เนี่ยบางขณะที่ขาดสติเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่ได้ ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะมีหลงไปไปฟุ้งซ่านบ้างแต่ว่าทันทีที่รู้มันต้องกลับมันมันต้องรู้แก่ใจเลยว่ามันไม่ใช่ละอะไรที่มันขยับได้มันไม่ใช่กลับมาโยนิโสมุมเดิมการฟุ้งซ่านมันก็ต้องน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆพร้อมๆด้วยสิ่งที่มันสงบลงเนี้ย มันก็จะค่อยๆสัมผัสได้ถึงธรรมชาติอีกฝั่งหนึ่งที่คือที่คือคือใจซึ่งมันมีอยู่แล้วตลอดเวลาเองแล้วแล้วมันก็จะเชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าเห็นตรัสรู้และนำมาสอนว่ามันมีอยู่จริงๆ
ขออนุญาตนะคะ คือเรื่องรู้แก่ใจอ่ะคือของใหม่จะรู้สึกเหมือนน้องอีกว่าแบบ ที่หลวงตาเคย บอกว่าเราอิ่มเราก็รู้คือตรงนี้มันมันก็แค่ความรู้สึกอย่างนั้นเลยค่ะว่ามันรู้อยู่แก่ใจรู้ว่าก็อิ่มแล้วมันไม่ต้องมันไม่ต้องอธิบายอะไรเลยมันรู้หิวก็รู้อิ่มก็รู้คือความระลึกอ่ะความระลึก อยู่มันมันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ คุณฟ้าเห็นเห็นใจคือมันต้องสงบใจแล้วมันก็เห็น สังขารที่มันเกิดในใจก่อนนะคะคือพอมันสงบแล้วมันก็จะเป็นใจพอมันเป็นใจปุ๊บมันก็จะเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นมาในใจมันก็เห็นว่ามันเป็นสังขารจะฟุ้งซ่านดีใจเสียใจจะอาการอะไรอะจากพื้นฐานความสงบเราตรงเนี้ย มันก็จะเห็น ทุกอย่างที่มันเกิดมันเกิดมันเกิด แล้ว ฟุ้งซ่านพอมันฟุ้งซ่านเราก็แค่ เราก็เห็นมันไปว่ามันฟุ้งซ่าน คือมันจะฟุ้งทั้งวันทั้งคืนมันมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะคือพอเราสงบใจตรงนี้ปุ๊บแล้วเราเห็นสิ่งที่มันเกิดมาเรื่อยๆต่อไปไอ้ สิ่งที่เราไปเห็นไอ้ฟุ้งซ่านเนี่ยเราไปเห็นมันบ่อยๆบ่อยๆอ่ะ แล้ว ครั้งต่อไปมันก็จะไม่ยาว <laughs> มันมันก็เหมือนที่คุณฟ้าบอกมันจะยาวๆใช่ไหมคะคือเราแบบไม่ได้ปล่อยปล่อยไหลตามความฟุ้งซ่านนั้นไปอ่ะ แต่ว่าเน้นตรงว่ามันมันต้องสงบใจ แล้วเห็นสิ่งที่เกิดดับอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ ฟังตรงนี้ก็น้อมพิจารณา ตามนะคะแต่ว่าณ ณ ณตอนอย่างเงี้ย มันก็คงจะเป็นสัญญาเนาะ แต่ก็น้อมพิจารณาแล้วก็ เข้าใจเข้าใจในระดับสัญญาน่าจะเป็นอย่างนั้นก่อนค่ะแล้วที ค่ะทีนี้ก็น้อมน้อมพิจารณาตาม
อันนี้มันเป็นสัญญา อันนี้เราจะ ถ้าเราไปตัดบทแบบนี้มันจะเหมือนกับว่า มันไปไปตัดบทจบตรงที่เราจะไม่มีโอกาสเข้าใจได้เลยไม่ถึงใจได้เลยเพราะว่า